ช่วงหอกระจายข่าว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โครงการปิ๊ง แผนงานสื่อศิลปวัฒนธรรม สร้างเสริมสุขภาพ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส ร่วมกับบริษัทโพลีเทเลมีเดียจำกัด สมาคมโฆษณาแห่งประเทศไทย สมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทย และโครงการผลักดันการเดิน และการใช้จักรยาน ไปสู่นโยบายสาธารณะของประเทศไทย นำโดยคุณดนัยหวังบุญชัย ผู้จัดการแผนงาน สื่อศิลปวัฒนธรรม สร้างเสริมสุขภาพ สสส พร้อมด้วยตัวแทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมกันแถลงข่าว เปิดตัวโครงการการประกวดหนังสั้น ชีวิตติดเดิน เมื่อสองเท้าเริ่มออกเดิน เราเริ่มเห็นชีวิตด้านดีๆ มาร่วมทำให้ความคิดออกเดินด้วยกัน เปิดโอกาสให้เยาวชนสร้างสรรค์หนังสั้น เป็นสื่อเพื่อรณรงค์ให้สังคมรักการเดิน เพราะการเดินสร้างสุขภาพให้ดีขึ้นได้มากกว่าที่คิด คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจ สามารถดาวน์โหลดใบสมัคร และสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.psichannel.com และ www.ping.in.th ค่ะ